สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้ attractor มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ ในคลิปที่แล้วนั้นเราพูดถึงการใช้ attractor เพียงตัวเดียว นี้มาดูกรณีตัวอย่างว่าถ้ามันมีหลายตัว เราจะสร้างตัว Dynamo Graph ยังไงนะครับ ผมจะเริ่มต้นจาก การใช้จุด สอง จุดนะครับ ใส่จุดธรรมดาคือ point object ธรรมดา point element ใน Revit เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ตอนนี้ผมใส่ไปตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่สอง นะครับ สอง จุด ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขยับปรับแต่งดูว่าเป็นยังไงนะครับ โดยหลักการก็คือเราจะใช้ไอ้สองจุด ซึ่งเป็น attractor ปกติเนี่ยนะครับ แล้วเรามาดูว่าเราจะควบคุมมันได้ยังไง นะครับ เราจะเริ่มต้นสร้างกราฟกันเลยนะครับ นะครับ ไปที่ manage นะครับ Dynamo แล้วก็ new นะครับ ในขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะดึงค่าของตัว family type ออกมาก่อน เราก็เอา family type นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัว family ตัวเดิมที่เราใช้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ ตัว rectangle facade ธรรมดานะครับ คือตัวที่อยู่ในนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนตัวนี้มานิดนึงจะได้พอเห็นไอเดีย นะครับ เอาละ ถัดไปเราจะดึง element ออกมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ all element of family type นะครับ แล้วก็จับตัวนี้ดึงเข้ามานะฮะ โอเค เราก็จะได้ตัว family เข้ามาที่นี่นะครับ ถัดไปเหมือนเดิมเราก็จะดึงตำแหน่งของตัว ตัว curtain panel ตัวนี้เข้ามานะครับ โดยใช้ element นะครับ dot get นะครับ location นะครับ เอาละ ทีนี้พอเราเอามาต่อนะครับ สิ่งที่เราได้ตอนนี้ก็คือตัว location ของตัว panel ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูสังเกตที่ตัว ในใน Revit environment นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวตำแหน่งที่เราได้มาใน Dynamo ก็คือจุดสีน้ำเงินที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีความแตกต่างจากตัว mass model นะครับ มันก็เยื้องกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกของจุดเหล่านี้ เวลาที่จุดมา reference เนี่ยครับ ก็จะใช้จุดเหล่านี้ reference กับจุดสีน้ำเงินที่เราเห็น ซึ่งแน่นอนมันอาจจะดูเยื้องกับตัว โมเดลที่เราทำนะครับเราจะชดเชยตำแหน่งนี้นิดหน่อยก่อนที่เราจะนำไปใช้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนตอนที่เราทดลองเรื่องของการย้ายตำแหน่งของ point นะครับ วิธีการก็คือ เราก็ดูง่ายๆนะครับ ตอนนี้จุดแรกก็คือจุดแรกตอนนี้นะครับ ค่าที่ได้สังเกตดูนะครับ ค่าที่ผมได้ตอนนี้มาเนี่ย มันจะมีค่าอยู่ประมาณลบ สามพัน ใน x นะครับ ร้อยใน y ในกรณีตัวอย่างเนี่ยร้อยไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่หรอกนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ z เป็นประมาณลบ สามพันห้าร้อย นะครับ ในกรณีตรงนี้เราต้องการชดเชยเพราะโมเดลนี้ผมเขียนที่ ศูนย์ ศูนย์ นั้นถ้าเราเอาหลักการง่ายๆ ก็คือจุดเหล่านี้คือจุดแรกที่มันเยื้องอยู่ เราก็จะดึงค่าของจุดนี้ออกมานะครับ วิธีง่ายๆ คือผมจะดึงตัวแรกออกมานะครับ เราก็ใช้ get item นะครับ at index เหมือนปกตินะครับ ผมจะดึงตัวแรกออกมาจาก list นี้ นะครับ ค่าที่เราดึงก็คือ index ที่ ศูนย์ นะครับ ต่อเข้าไป นั้นสิ่งที่ได้มาจากตรงนี้คือ point แรกนะครับ รายการนี้นะครับ เอาละพอเราได้ตัวนี้เสร็จ ผมต้องการเอาตัวนี้เป็นตัวในการที่เราไปใช้ในการ จัดการในการเคลื่อนที่ของจุดให้มันอยู่ในตำแหน่ง วิธีการก็คือเราก็ดึงค่า ของ x y และ z ออกมานะครับ โดยอาศัย x นะครับ ดึงค่า x ออกมานะครับ เอา point นี้ไปต่อ นี่เราจะได้ค่า x นะครับ ถัดมาเราก็เอา dot y และ dot z ตามลำดับนะครับ ผมจะเอา dot z มาอีกอันหนึ่งนะครับ จริงๆ ในกรณีตัวอย่างนี้ผมไม่ต้องใช้ dot y ก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับทิศทางของโมเดลที่เราใส่ ปกติก็จะใช้แค่ x กับ z เราก็จะดึงค่านี้ใส่เข้ามา ค่าที่เราได้คือค่าของ x y และ z ที่มีอยู่ แต่แน่นอน เราต้องการค่าชดเชยกลับด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีง่ายๆ คือคูณครับ เราก็จะเอาตัว point เนี่ย ไปคูณด้วย ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ค่า code block เป็นลบหนึ่งรอไว้นิดหนึ่งนะฮะ มันวิธีการก็คือเราค่านี้ใส่ใน x ค่านี้ใส่ใน y นะครับลบหนึ่งใส่ใน y นี้ถ้าเราสังเกตดูค่าตัวนี้ของผมเป็นประมาณลบ สามพัน ผลที่ได้จากตัวนี้ก็ได้เป็น สามพัน เพราะมันตรงกันข้ามคูณด้วยลบหนึ่ง ทำแบบเดียวกันกับที่เหลือนะครับ ผมก็ copy ตัวนี้มา อีก สองตัวนะครับ แล้วเราก็เอาค่า ใน y ใน z ไปใส่นั้นผลที่ได้จากโหนดคูณตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นค่าตรงกันข้าม นะอย่างเช่นตัวนี้เป็น สามพันห้าร้อย ในขณะที่ค่า z มันเป็นลบ สามพันห้าร้อย ค่า สาม ตัวเนี่ยผมจะใช้ในการขยับ ตัว โมเดลนะครับ นี่ค่าในการขยับตัวโมเดลในใน Dynamo คืออะไร ก็คือ translate นะครับ Translate เนี่ยมันเป็นการย้ายจุดจากตำแหน่งนึงไปอีกตำแหน่งหนึ่ง สิ่งที่ผมต้องการก็คือ translate ธรรมดาเนี่ยนะครับ x y z translation นะครับ เราก็เลือกตรงนี้มานะครับ geometry คืออะไร geometry คือฝั่งนี้นะครับ คือฝั่ง geometry ทั้งหมดอันนี้นะครับ เพราะนั้นวิธีการก็คืออผมจะขยายตรงนี้มานิดนึงให้เห็นนะครับ โอเค วิธีการก็คือผมจะเอา geometry ที่เราได้มาตำแหน่งตรงนี้มาใส่ที่นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนที่เป็น translation ก็คือค่าที่เราได้จากผลคูณของลบหนึ่งเอาไปต่อนะครับ หลังจากต่อเสร็จเนี่ยค่านี้มันจะขยับ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายกลับไปดูที่ตัว Revit จะเห็นว่าตอนนี้จุดมันย้ายมานี่นะครับ จุดจุดแรกคือชุดนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ผมจะลองนี้นะครับ จุดที่เราได้อย่างนี้ผมจะ freeze มันนิดหน่อยก่อน ไม่เอา preview โทษทีไม่ใช่ freeze เราจะสังเกตเห็นนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะครับ ผมจะจริงๆผม freeze ไม่ได้นะ โทษที ผมจะใช้วิธีเปิด preview มาก่อนนะครับ โอเค นี้โหนดมันจะเป็นนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารันค่าตัวนี้ไปนะครับ translation ที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น manual นิดหนึ่งแล้วผมลองรันในจุดนี้ เดี๋ยวผมจะลองอยกเลิก preview ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วลองรันดูใหม่ จะสังเกตเห็นจุดตอนนี้มันเข้ามาอยู่กับที่แล้ว เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จุดมันเข้ามาอยู่กับที่ก็หมายความว่าตอนที่เราเอาจุดที่เป็น attractor ที่เราตั้งใจเนี่ยขยับไปขยับมา มันก็จะสัมพันธ์กับตำแหน่งของโมเดลได้ชัดขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ได้ชดเชยเรื่องของตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเนื่องจากว่าผมใส่ point ไปแล้วในฝั่งฝั่ง Revit นะครับ ใส่ไป สอง จุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือ ผมก็จะดึงค่าจุดนี้เข้ามานั่นแหละนะครับ วิธีการก็คือเราก็ใช้ select model element เนี่ยแหละนะครับ ใน select model element นะครับผมจะใช้ตัวนี้ สอง ตัวงั้นเดี๋ยวผมจะ copy มา paste ลงไป ตัวหนึ่งก็คือจุดที่ หนึ่ง อีกตัวหนึ่งจุดที่ สอง นะครับ มันวิธีการก็คือผมก็ select ตรงนี้กลับมาที่ Dynamo นะครับ แล้วผมก็เลือกตัวที่ หนึ่ง ไป ถัดมา select อีกทีเลือกตัวที่สองครับ ตอนนี้ผมดึงค่าเข้ามา สอง จุดอยู่ที่นี่ ขั้นตอนถัดไปก็คือเมื่อเราได้ point มา สอง ตัวนะครับ เราก็จะทำการดึงตำแหน่งของมัน แต่กรณีที่มันเป็นตัว point element เนี่ย โหนดที่เราใช้มันจะกลายเป็น element dot geometry นะครับ คือเราจะดึง geometry มันออกมานะครับ แล้วเราก็ต่อเข้าไป นี้ผมจะใช้ สอง ตัวเหมือนเดิมนะครับ paste มานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมได้ก็คือผมได้ตำแหน่งของ point สอง ตัวนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะเปรียบเทียบระหว่าง geometry set นี้ของ curtain panel กับตัว point element สอง อันนี้นะครับ โดยใช้ distance to เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็เอา geometry ตัวนี้มาต่อนะครับ other นี้ก็เอา point แรกไปต่อ เสร็จแล้วผมต้องการตัว point distance ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ Ctrl C Ctrl V มา paste มานะครับ copy มา แล้วคราวนี้ผมใช้ point ที่ สอง มาต่อที่ other แทนงั้นตอนนี้เวลาเรา run เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมจะได้ distance นะครับอของชุดแรก แต่ก่อนที่เราจะสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมจะมี list แค่หนึ่งนะครับ อันนี้เองแค่ หนึ่ง เหตุผลก็คือเนื่องจากว่าเวลาที่ geometry set ตัวนี้มันมา ในกรณีตัวอย่างนี้ผมมาที่ หกสิบ ตัว แต่ว่า element geometry ตัวนี้มันมีแค่หนึ่งวิธีการที่เราจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือ distance to เนี่ย เราจะเปลี่ยน lacing ใหม่นะครับ เราเปลี่ยน lacing เป็น longest ก็ได้นะครับ ทั้งคู่นะครับ เปลี่ยนเป็น lacing เป็น longest ทีนี้ผมจะลองรันดูใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสังเกตว่าเวลาเป็น longest เนี่ย ผมก็จะได้ หกสิบ ผมก็ได้ หกสิบ จาก geometry นี้หมายความว่ามันมีการเปรียบเทียบ geometry set ตรงนี้ซึ่งมีอยู่ หกสิบ point นะครับ กับ point element ตรงนี้ แต่สิ่งที่เราทำถัดไปคือเราอยากจะรู้ว่าตัวไหน ตัวไหนมันมีระยะต่างกันมากน้อยต่างกัน เราจะเอา สอง ตัวนี้มาเปรียบเทียบนะครับ เพื่อเราจะดูว่าตัวไหนใกล้สุด เราจะเอาระยะใกล้สุดของ point นั้นมาใช้แทน ในกรณีนี้เราก็ใช้ condition เช็คดูว่ามีใครตัวเลขน้อยกว่านะครับ ในที่นี้ผมใช้สัญลักษณ์น้อยกว่า เอามาเช็คนะครับงั้นถ้าเราเอาตัวนี้มาเช็คกันตัวนี้นะครับ หลังจากเรามาผ่าน node น้อยกว่าเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูที่ค่าที่ออกมาเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันมีค่าปนระหว่าง true กับ false นะครับ สิ่งที่เราต้องการคือเราตัวที่ตัวที่แสดงค่า true หมายความว่ามันระยะมันใกล้กว่า เราก็จะเอาตัวนั้นมาใช้เป็นเกณฑ์นะครับ นี่ตัวเปรียบเทียบเราจะใช้อะไร เราก็จะใช้ if condition ธรรมดานะครับ เราใส่ if ลงไปนะฮะ ใน if เนี่ยตัว test ของผมก็คือตัว boolean นี่แหละ เอามา test นะครับว่าใครมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อได้ค่าเป็น true ผมจะเอา distance ตัวแรกไปใช้ก็เราก็ใส่ในช่อง true นะครับ แล้วถ้าไม่ใช่ เราก็เอาตัวค่าของ distance ตัวที่ สอง มาใช้แทนใน false นะครับ ผลที่ได้สังเกตดูนะครับโดย default เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นตัวนี้เป็น หกสิบ ตัวนี้เป็น หกสิบ เวลาเราไปผ่านที่ if เนี่ย โปรแกรมก็จะเอาทั้ง หกสิบ ไป cross กับอีก หกสิบ ซึ่งผลที่ได้มันจะได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนตัวนี้จาก lacing ซึ่งเดิมเป็น default เป็น auto ถ้าเราลองรันดูสังเกตเห็นผลที่ได้มันเป็นถึง สามพันหกร้อย เคส ก็คือเอา หกสิบ กับ หกสิบ cross กัน อันในที่นี้ผมต้องการแค่ shortest ก็คือต้องการแค่ หกสิบ เซต เพราะมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยน lacing ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็น shortest แต่ผมลองรันดูใหม่ ผลที่ได้จะเป็นแค่ หกสิบ list ซึ่งเราต้องการแค่ หกสิบ ตัว เพราะว่าผมมี panel อยู่ หกสิบ ชิ้นในกรณีตัวอย่างนะครับ นี้เราได้ได้ distance มาแล้ว เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไป remap มันใหม่นะครับ แน่นอนเราก็ใช้ remap นะครับ Remap range เหมือนเดิมนะครับ remap range เอาค่าตัวนี้เข้าไปต่อ number ตัวนี้นะครับ แล้วผมต้องการให้ range มันเหลือแค่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่ห้า พวกเราจะลองปรับตัวเลขเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ใช้ ศูนย์ กับเราไม่ใช้ ศูนย์จุดห้า เพราะว่ามันจะทำให้โมเดลที่เราทำอาจจะเกิด error ได้นะครับ อันวิธีการก็คือผมจะใส่ code block ไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ห้า ตัวหนึ่ง อันนี้ผมใช้กรณีเหมือนเดิมก่อนนะครับ เอานี้ไปต่อกับ new min กับ new max มันถ้าผมรันดูสิ่งที่ได้ผมจะได้ list ของค่าที่อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่ห้า ตามที่เราต้องการนะครับ ถัดไปเราก็ set element เลยครับนะครับ เราก็ set parameter นะครับ Set parameter by name นะครับ โดยที่ list ตรงนี้ก็คือค่าจะใส่ในช่อง value นะครับ ส่วน parameter เหมือนเดิมนะครับ parameter ผมใช้ string เนื่องจาก parameter ตัวนี้ของผมชื่อว่า panel width เหมือนเดิมนะครับ panel width นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อที่นี่ element มาจากไหน มาจากตัวแรกเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูในตัวแรกที่เราทำอยู่ตรงนี้คือเรา get element ตัวนี้มานะครับว่าเราจะดึง element ตัวนี้มาใช้ที่โหนดนี้นะครับ ทีนี้เพื่อให้ง่าย ผมใช้วิธีลูกทุ่งนิดหน่อย ผมจะดึงเอาเอาตัวนี้มาใกล้ๆนี้ก่อน เพื่อให้มองเห็นชัดๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมดึง element มาต่อที่นี่นะฮะ เอาละเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะดึงกลับไปที่เดิม โอเค ตอนนี้หมายความว่าเราต้องการเอาค่าของที่เราได้จาก remap range นี่นะครับ ไป set ค่า panel width เราลองมาดูตัวอย่างนิดนึง ผมจะขยับตรงนี้ไปให้มันอยู่ด้านข้างนิดหน่อยนะครับ นี่ก็เลย อันนี้คือตัว Revit model นะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ผมมีจุดอยู่ สอง จุดตรงนี้กับตรงนี้นะครับงั้นถ้าเราลองรันดูนะครับ ผมจะลองรันดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ตัว panel ส่วนที่อยู่ใกล้กับจุดที่เราเลือกนะครับ สังเกตดูตรงนี้มันก็จะมีค่าของ panel width มาก นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี้ผมจะลองง่ายๆ ผมจะลองย้ายนี้ไป นะครับ ผมจะย้ายไปอยู่ประมาณตรงนี้ นะฮะ แล้วเราก็ลองรันดูใหม่ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าจุดนี้จะกลายเป็น สอง ตัว ซึ่งเขาเปรียบเทียบกันเองว่าตัวไหนจะ อยู่ใกล้กว่ากัน แล้วก็ใช้ตัวนั้นเป็นเกณฑ์ในการพิจารณานะครับ เอาละครับ เราก็คงพอเริ่มเห็นไอเดียของการใช้ attractor หลาย ๆ แบบนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเดียว เป็นเส้น เป็นหลายตัว อย่างที่กรณีตัวอย่างอันนี้นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการใช้ ภาพ มาเป็น ตัวแทนในการทำ attractor แทนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ